เอาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ เอาวันนี้แอดจะพา เอฟ ซี ไปจีบสาวลาวกันนะครับ ไปติดตามแนวทางลาวพัฒนากันนะครับ ของงวดประจำวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ สัปดาห์หนึ่งจะมีอยู่สามวันนะพี่น้อง เอฟ ซี หวยลาวพัฒนาจะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สามมื้อเด้อพี่น้องเด้อสามมื้อ นะครับ อ่าของวันที่สิบแปดนะครับ งวดประจำวันที่สิบแปดกันยายนนะครับ สองห้าหกหกกันเด้อนะครับสองห้าหกหกกันนะครับ นะครับผม เอาแฮดจะพาไปติดตามกันนะครับของ นะของเซียน นะของพ่อแต้มนะครับเอาของพ่อแต้มกันก่อนนะครับ เอาลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ อ่ะลาวพัฒนากันนะครับ ของพ่อแต้มก่อนนะครับพ่อแต้มตำลาวกันนะครับ อ่าพ่อแต้ม นะครับพ่อแต้มเด้อพ่อแต้มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่ะก่อนที่จะไปเบิ่งวันจันทร์ของพ่อแต้ม พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเริ่มไปบางคนอาจจะบ่ทันได้เบิ่งนะครับ ว่าผลออกให้เล่าตัวใด นะครับ อ่ะมาเบิ่งกันได้นะครับมื้อนี้นะครับ <coughs> เอางวดที่ผ่านมานะครับ ของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับผลออกหวยลาวเลขหกตัวนะครับเลขหกตัว เลขหกตัวก็มีสามหนึ่งสี่ สองเก้าเก้านะครับออกเบิ้ลนะครับ สองเก้าเก้า เลขสองเลขสามตัวบนนะครับกับสองเก้าเก้านะครับ สองเก้าเก้า ถ้าเลขสองตัวล่าง ก็คือสี่สองนะครับ นะครับสามตัวบนสองตัวล่างสามตัวบนสอง เก้าเก้าล่างสี่สองกันนะครับงวดที่ผ่านมา นี่คือผลออก หวยลาวกันนะครับ เอาที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันนะครับ ของพ่อแต้มนะครับจะหาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาสกอนอยู่ใสของพ่อแต้มกันนะครับ อ่ะเจอแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอาของพ่อแต้มกันนะครับของพ่อแต้มนะครับ ของพ่อแต้มลาวพัฒนากันนะครับ อ่ะลาวพัฒนากัน นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมา พ่อแต้มให้วิ่ง บนล่างนะครับวิ่งรูดบนล่างกันนะครับ หนึ่ง กับ ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะให้เบิ้งควบคู่กันไปแอก็เริ่มคือกันนะฮะ อ่ะ นะครับ นี่ครับ พ่อแต้มให้วิ่ง บนล่างศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง บ่เข่านะครับบ่เข่าเลขวิ่งบ่เข่านะครับศูนย์กับบ่เข่า ศูนย์ก็หลุดไปหนึ่งก็หลุดไปนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลุดนะครับบ่เข่ากันนะครับ ข้างบนออกสองเก้าเก้าข้างล่างออกสี่สองนะครับมีแต่สี่หนึ่งนะครับกับสี่ศูนย์ สรุปแล้วนะครับบ่เข่าของพ่อแต้มหลุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ นะครับ ของพ่อแต้มงวดวันที่สิบห้าที่ผ่านมาลาวพัฒนา หลุดไปนะครับพี่น้องบ่เข่านะครับเนาะ เอา เลขวิ่งกับบ่เข่าเลขจับคู่กับบ่เข่านะครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมา เอานี่มาเบิ่งงวดใหม่กันที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งงวดใหม่กันนะครับ งวดใหม่ของ อ่าพ่อแต้มนะครับจะมาตัวใดกัน เอามาเบิ่งกันนะครับ เอาเบิ่งกันนะครับ พ่อแต้มให้วิ่ง วิ่งรูดกันนะครับเอาวิ่งรูด บนล่าง บนล่างนะครับ ห้า กับหกนะครับห้ากับหกเด้อพี่น้อง นะครับ ห้ากับหก อ่าพอแต้มเด่นให้นะครับเด่นเด็กวิ่งให้ที่ห้านะครับ เด่นที่ห้านะครับ เอาที่นี่มีหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยนำนะครับหลักสิบ หลักสิบของพ่อแต้มก็มีห้า กับหก หลักหน่วยก็มีสอง สาม สี่นะครับ นี่ครับคือหลักสิบหลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วยนะครับ นี่ของพ่อแต้มเด้อ เอาที่นี่มาเบิ่งอ่าพ่อแต้มจับคู่ให้ทั้งเบิดทั้งมวลจะมีอยู่หกคู่นะครับ หกคู่ หก เจ็ดแปดกับตัวกันนะครับเอามาเบิ่งกันนะครับ จับคู่นะครับหกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ อ่านะครับ ห้าสอง ห้าสาม นะครับ ห้าสี่ นะครับมีหกคู่นะครับมีหกคู่ เอาตัวกันนะมีตัวกันพ่อพี่น้อง พ่อแต้มกันนะไว้นะครับกันนะครับ กัน เบิ้ลนะครับกันเบิ้ลเด้อ อ่ากันเบิ้ลนะครับ โอ้นะครับอ่ะกันเบิ้ลก็แล้วกัน <laughs> อ่านะครับ ห้าห้า กับหกหกนะครับ นี่พอแต้มคือกันเบิ้ลไว้นะครับ กันเบิ้ล ห้าห้าหกหก ที่นี่พอแต้มเน้นให้พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันนะครับพอแต้มเน้นให้หกคู่เน้นให้จักคู่ เน้นที่ห้าสอง ห้าสามเน้นให้สองหางสองคู่ นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหลักฐานไปนำซะก่อนนะครับเนาะเอา ขยับไปยักน้อย นะครับ นี่ครับ งวดที่ผ่านมา ของเก่ากับของใหม่นะครับ อันนี้ของเก่าเลขวิ่งกับว่าเข้า จับคู่กับว่าเข้า อันนี้ของใหม่นะครับ ให้วิ่งบนล่างหากับหกเด่นที่หานะครับ จับคู่เน้นกับหาสองกับหาสาม กันเบิ้ลถ้ามาเบิ้ลกับมาหาหาหกหกว่าสั้นนะครับ เอาที่นี่พี่น้องที่ ได้แคปหน้าจอกันเอาไว้ตรงๆ นะครับ อันนี้คือ ลาวพัฒนาของนะครับ ของพ่อแต้ม นะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาพิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชอบใครเอาบ่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางกันเท่านั้น